ครับ วางเอา
ต้องถอดรองเท้า
ฝากของพ่อด้วยฝากของพ่อด้วย เอาไว้ใกล้ๆของแม่นู่นก็ได้ นะครับก่อนเข้าสระน้ำนะครับเราถอดรองเท้าก่อน พอมาถึงต่อไป นะครับล้างเท้า ในอ่างล้างก่อนครับ เอาถุงเท้าในนี้เลยลูกป่ะ เอากระเป๋าฝากไว้ไป เร็วเร็วเร็วครับไปเร็ว
ไปค่ะ
เอาใบเสียบตรงนี้ลูก เข้ามาก็เสียบตรงนี้เสียบให้อากาศด้วย ครับเสียบไปเสียบไปเลยเขารู้ว่ามีคนเข้ามากี่คน เอาแล้วเข้าไปเลย โอ้โหสระสวยมากครับตอนนี้ครับขอบคุณ นะครับ ไปแล้วครับ บริเวณสระน้ำนะครับสระจะลึกอยู่ที่ นะครับ ความลึกที่1.40 เมตรนะครับ ไปเปลี่ยนชุดเลยไปเลยครับ กาก้ามาเปลี่ยนชุดครับเร็ว มาห้องน้ำครับพี่ก้าเร็ว ร้อนร้อนร้อนเร็ว ร้อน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  ร้อนครับร้อนครับ ไปเปลี่ยนชุดเลยครับโอ้ ไปเปลี่ยนเลยนี่ห้องอาบน้ำครับเปลี่ยนชุดในห้องนู้นก็ได้เอาไป ไม่ต้องมานี่เดี๋ยวพ่อใส่ตรงนี้ เร็ว เข้ามานี่อาก้าครับมานี่ ก้ามาเร็ว ก้าวิ่งมาเร็ว มาห้องนี้ ทะลุได้ไหม มาห้องน้ำชายนี่ ครับ ตรวจสอบทรัพย์สินตัวเองด้วยนะครับเข้าไปตรงนี้นะครับอันนั้นห้องผู้หญิงครับ เข้าไปเลย โอ้โหตามไป ไปเปลี่ยนชุดได้เลยนะครับ นะครับโอ้ยเดี๋ยวเราไปรออยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวให้เอากัดออกแก้เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ในชุดในห้องน้ำในห้องนู้นนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้สองน้องแฝดกำลังเปลี่ยนชุดนะครับ ระหว่างรอครับ ชมบรรยากาศครับ สระน้ำโอ้โห มีหลังคาร่มรื่นดีนะครับ ผมว่าถือว่าเป็นสระที่โอเคได้มาตรฐานนะครับ เหมาะมากเลย เราไปดูกันนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับสระน้ำมันจะลึกอยู่ประมาณ 1.40 เมตร นะครับ ดังนั้นถ้าเด็กเล็กๆต้องมีผู้ปกครองนะครับ นะครับ ผู้ปกครองควร ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่สำหรับผู้ใหญ่แต่ว่าถ้าเด็กเล็ก ๆ นะครับ จะมีสระสำหรับเด็กให้ ผู้ปกครองสามารถนั่งเฝ้าตรงข้างๆสระได้เลยนะครับ มีข้อแม้อยู่ว่านะครับ ห้ามทานอาหารนะครับ ห้ามทานขนมบนสระน้ำนะครับ ไม่ได้นะครับ อ้าวมาแล้วครับ อันนี้ใครเสร็จก่อน ใครเสร็จก่อน อ๋อก้าเสร็จก่อนนะครับ อย่าลืมล้างตัวเองก่อนลงสระนะครับ เอากระเป๋ามาไว้วางไว้ ออกัสตามมาแล้ว เดี๋ยวไปล้างตัวเองก่อนนะครับ นะครับโอ้โหซิกแพคเริ่มมาแล้วครับ ซิกแพคมาวันเดียวครับวันแพ็คครับ ส่วนตรงนี้ครับ ต้องล้างตัวอาบน้ำก่อนลงสระนะครับ เราไปแอบดูกัน เฮ้ยออก้าครับโอ้โห ที่นี่เยี่ยมมากเลยนะครับ เขามี ห้องอาบน้ำห้องล้างตัวที่สะอาดนะครับ ต่อไปเป็นคิวของออกัสครับเราแอบถ่ายออกัสดีกว่า มาแล้วครับ ครับตอนนี้ออกัสจะล้างตัวแล้วครับมาล้างตัวครับออกัสครับ เตรียมแว่นตาให้เรียบร้อยโอเค กัสมาแล้วโอ้โห เราแอบไปดูครับตะกี้ออก้าไปแล้ว ตอนนี้เหลือออกัสครับ แอบดูเด็กอาบน้ำครับ ล้างตัวให้เรียบร้อยก่อนลงสระต้องล้างตัวให้สะอาด ไปตามไป